สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ต้อนรับเข้าสู่เนชั่นบันเทิง ครบทุกรสสดทุกเรื่องราว อินไซด์ทุกข่าวคราวของคนบันเทิงที่แซ่บแซ่บฮะ
เจาะลึกศิลปะวัฒนธรรมเบื้องหลังหนังเพลงเทรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ด้วยครับ
ถูกต้องคุณผู้ชมสามารถติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram ชื่อเดียวกันเลยนะฮะ นั่นคือ แอท อี เอ็น ที ขีดล่าง เอ็น ที วี แล้วก็อย่าลืมติดตาม Nation บันเทิงนะฮะ โดยการติดแท็ก Nation บันเทิง
ใช่นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชัน Nation News ด้วยนะครับ ที่สามารถโหลดแล้วก็ใช้ iSnap ได้ด้วย
ใช่แล้วครับ
iSnap คืออะไรนะครับ iSnap ก็คือถ้าคุณมีหนังสือพิมพ์คมชัดลึก
อืม
แล้วคุณอยากจะรู้ว่าข่าวนั้นเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมายังไงคุณใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะกดเข้าไปแล้วก็เลือก
ครับ
iSnap พอกดปุ๊บ เพื่อใช้งานเอาโทรศัพท์มือถือไปจ่อที่หนังสือพิมพ์ที่มีโลโก้ iSnap อยู่
ครับ
จ่อปุ๊บ รอสักประมาณ สามสิบ วิจ่อห่างๆประมาณสักหนึ่งฟุต
อืม
นะฮะมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ กด play วิดีโอจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคุณ
แล้วก็ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ของข่าวนั้นก็จะเคลื่อนไหวคุณผู้ชมได้ดูกัน
เออ <laughs> พอ
ห่างประมาณหนึ่งฟุตนะ
พอสลัดออกมาพูดเลย
เออ
เออนะครับผม
บางคนไปจ่อใกล้มากๆ แล้วจ่อตั้งแต่หกโมงเช้ายันห้าทุ่มเอ๊ะทำไมไม่เพย์บอกให้จ่อประมาณหนึ่งฟุต
หรือไปจ่อหนังสือพิมพ์ฉบับอื่น
โอ
ไม่ได้นะจ๊ะหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นก็ไม่ขึ้นนะ
้ ใช่ใช่เอาล่ะติดตามช่วงแรกของเรานะฮะ
เออ
กับช่วงของเมาส์กระจาย
อู้มากระจายนะครับผม
เมาส์กระจายนะฮะเรื่องราวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ มี สองสาม เรื่องที่เราจะมาต้องพูดถึงกันเรื่องราวของเธอ เรื่องแรกนะฮะหลังจากที่มีข่าวข่าวของณเดชน์เด็กของพี่เอสุภาชัย ซึ่งเป็นสังกัดเดียวกับสาวอั้มพัชราภา
ที่โดนค่ายบริษัทยักษ์ใหญ่ยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
ยูนิลิเวอร์พูดไปเลย
แบนไม่ให้ไม่ว่าจะไม่ร่วมงานกับทั้งเด็กของพี่เอแล้วก็ณเดชน์ด้วยนะครับผมหนึ่งในนั้นก็มีอั้มพัชราภาที่ตอนนี้เนี่ยพี่เอสุภาชัยเนี่ยดูแลงานให้อยู่
ใช่ เออ แล้วอ้ำไปโดนไหมอ่ะ
ก็ต้องไปถามซะหน่อยในงานนี้ไปเจอตัวที่งานนี้นะเธอไปเดินแบบด้วยชุดเครื่องเพชรแบบมูลค่าสิบล้านบาทเลยนะ
ที่ถือนี่หนักไหมเนี่ย
หนักมากนะครับแต่เรื่องนี้ว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับกับกรณีที่
อ้าไปถามถึงอ้ำเรื่องนี้
Unilever เนี่ยคว่ำบาตรเด็กของเอสุภาชัย
อืม
คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะเขาคงไม่ถอนนะคะ คงไม่ถอนนะคะ อาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอเครียดไหมคะพี่
ไม่ค่ะพี่เอเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นคนตลกได้ตลอดเวลาก็ถามเขาเหมือนกันว่าเครียดไหมเขาก็บอกไม่ไม่ไม่เพราะว่า ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจอยู่แล้ว อาจจะเป็นกระแสจากข่าวทางนู้นทางนี้มาปล่อยข่าวเองหรือเปล่าจริงๆน้องเขาก็ทำอะไรทุกอย่างถูกต้องตาม ของเขาอยู่แล้ว
ก
เออก็ไม่เครียดนะครับเพราะว่า
็ เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
น่าจะเข้าใจผิดเรื่องของณเดชน์ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็เคลียร์แล้วนะ
อืม ก็ เมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้วว่าเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วว่าทาง Unilever กับณเดชน์ก็จูบปากกันเหมือนเดิมแล้วก็จะไม่มีการถอนณเดชน์ออกจากพรีเซนเตอร์ตัวไหนแต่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 มันมีข่าวมาว่า
เออ จูจุ๊บ ว่า
เดี๋ยวพรีเซนเตอร์แบบอย่างเช่นเนี่ยบางตัวที่ณเดชน์เคยเป็นมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวพอครบกำหนดปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวเออ
อืม เขาก็จะไม่มีก็เปลี่ยนคนไปก็ก็เหมือนถอดไกลๆป่ะวะ
นั่นแหละคือจะเปลี่ยนตัวไปได้ข่าวว่าบางตัวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบอยปกรณ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือคือจะเอาคนใกล้เคียงกับณเดชน์เนี่ยมาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยยังจะเป็นณเดชน์อยู่ไหม
อืม เรื่องงานไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เราสนใจเรื่องของความรักกันบ้างนะครับผมก็ตั้งแต่วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอ้ำเองก็โพสต์รูปอินสตาแกรมเปิดเผยใช่ไหมว่าเป็นแฟนแอมพิธาน
มาสนใจเรื่องราวความรัก เป็นไฮโซเศรษฐีมีเงิน
ใช่นะครับผมแต่ก็ล่าสุดเนี่ยไม่พอนะครับความหวานของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยทางด้านฝ่ายชายบ้างนะฮะ
อืม
ก็ใช้รูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปอ้ำแล้วก็ใส่เสื้อนะครับสกรีนคำว่าแฟนแอม
ใช่ เนี่ยดู
แถมยัง follow
ดู
following เนี่ยแค่หนึ่งคน
แล้วรูปไม่เคยลงรูปอะไรเลยแต่มีคนตามโอ้โหคือตอนนี้ไม่ใช่ตัวเลขนี้นะตอนนี้แบบตัวเลขเป็นหมื่นเจ็ดแล้วนะ
ใช่แล้วประเด็นคือเป็น อินสตาแกรมของแอม
เออ
แล้ว ยังไงล่ะ
กดตามอ้ำคนเดียวแต่มีคนมาตามแอมหมื่นเจ็ดโดยที่อยากรู้ว่าอีคนที่ตามแอมหมื่นหมื่นเจ็ดกว่าเนี่ยดูอะไรอ่ะ
คนเดียว ฉันเรียกชื่อเขาผิดแต่เขาไม่ใช่ชื่อแอมพิธานอ่ะ
เขาชื่อแอมอะไร
แอมองโคสิต
ก็แอมพิธานองโคสิตไง เอ
<laughs> โอเคโอเคนะครับผมอ่ะไปถามซะหน่อยดีกว่า
อ อ่ะ เรื่องความรักของอ้ำกับแอมเป็นอย่างไรบ้างเออ
เห็นว่าโดนแซวเรื่องนี้เนี่ยหน้าแดงเลยนะบอกว่ามีคนตามอ้ำแค่คนเดียวเนี่ย
ไปดูกันฮะ
ก็ดีค่ะก็ถือว่าเป็น ก็คือชอบอยู่แล้วปกติแล้วก็คือชอบผู้ชายที่มีเราแค่คนเดียวก็ ก็ทุกอย่างก็ดีค่ะค่ะก็ก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะสองปีถ้าเป็นเพื่อนกันก็สามปีกว่าแล้ว
ยังไม่ใช่แฟน
อ๋ออ๋อค่ะ
เปิดตัว
ค่ะก็คุยกันแล้วค่ะ ก็ก็นั่นแหละค่ะความหมายเดียวกันนั่นแหละค่ะ
งั้นก็เรียกว่าแฟนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็พิเศษนะคะ
แต่พี่อ้ำเคยบอกว่าลงรูปคู่เมื่อไหร่นั่นคือแฟนเมื่อนั้น
ค่ะก็ความหมายเดียวกันแล้วค่ะ
อ่า
ลงวันดี เขาเริ่มชินกับการเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ไม่ว่าจากครั้งแรกๆก็จะเกรงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ชินไปเรื่อยๆเขาก็ ไปนู่นมานี่ปกติแล้วอย่างเวลาไปทำงานเขาก็เป็นเพื่อนบ้านถ้าเสาร์อาทิตย์เขาว่างอย่างเงี้ยค่ะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาประทับใจมาก
จริงๆก็ทุกเทศกาลก็ประทับใจทั้งนั้นนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการยอมรับอย่างเต็มปากเต็มคำแล้วว่าหนุ่มแอมเนี่ยคือแฟนมีแต่ว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้พูดเองสื่อพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอบอกก็แนวนั้นตามนั้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับแล้วล่ะว่าเป็นแฟนกันส่วนเรื่องที่ปูปรยาคบหากับหนุ่มโน้ตแฟนเก่าของอ้ำนั้นนะฮะเธอก็บอกว่าไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ไม่ได้ติดตามอ่านข่าวเรื่องของเธอกับหนุ่มโน้ตเนี่ยก็จบกันไปนานแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องกันอีกตอนนี้เธอขอใช้เวลากับคนของเธอดีกว่าหวานขนาดนี้ก็เมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่มาฝากบรรดาแฟนคลับของสาวอ้ำเนาะโอ
อืม เนาะเอ้อ
แล้วบรรดาหนุ่มๆของอ้ำแต่ละคนนี่นะไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะตั้งแต่น้องดอสเหรอคุณตอสแล้วก็มาโน้ตแล้วก็มาแอมเนี่ยแต่ละคนนี่ติดตะติด
ตอด
top ระดับเศรษฐีเลยนะ
จ้ะนะ
กระเป๋ารถเมย์ไม่มีนะจ๊ะมาเป็นแฟนอ้ำ
ใคร ใครจะมีเป็นแฟนอ้ำอย่างนั้นนะครับผมไปกันที่อีกหนึ่งคู่กันบ้างดีกว่าคู่นี้ก็เปิดเผยเรียกแฟนกันได้เต็มปากแล้วนะครับสำหรับศรีริต้าเจนเซ่นแล้วก็ขันเงินนั่นเองนะฮะก็คู่นี้เนี่ยมีการเขาบอกว่า
เอ อ ครับ
happy มากเลยนะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยมอบเซอร์เซอร์ไพรส์ดอกไม้ให้ฝ่ายหญิงก็มีของขวัญเซอร์ไพรส์กลับเป็นของใช้ซึ่งศรีริต้าบอกว่าไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นของใช้อะไร
เออ คนนี้คนนี้ขันเงินเหรอ
ใช่ขวัญเงินเป็นของใช้แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นของใช้อะไรนั่นเองนะครับผมส่วนตัวเนี่ยความรักครั้งนี้เนี่ยไม่รีบร้อนอะไรนะฮะตั้งใจทำงานของแต่ละคนไป
เออ แล้วยังได้ไฟเขียวนะฮะพาไปเจอครอบครัวของกันและกันด้วยแต่ว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือไม่ไปถามสาวศรีริต้ากันฮะ
เรายังไม่พร้อมอยู่แล้วล่ะค่ะ เราก็ยังอยากทำงานอยู่เขาก็อยากทำงานแล้วมันยังมันยังไม่ใช่ขนาดแบบมันยังไม่ใช่แบบเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบคิดไหมครับว่าอีกกี่ปีอยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยพอบ้าง
ยังเลยค่ะยังเลยก็คือถ้าเกิดรู้สึกอยากเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะบอกค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากเลยค่ะ
ยังแบบหวงความโสดหรืออะไรแบบยังไม่อยากแต่งงานยังไงไหม
ค่ะ ยังไม่พร้อมมากกว่าค่ะ
ตอนนี้เรายังเด็กอยู่ไม่เล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังเด็กน้อยอยู่เลยค่ะยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ
แต่เรามั่นใจใช่ไหมคะว่าเขาคือคนในอนาคตที่อาจจะเป็นไปได้
ก็ดูดูกันไปอะค่ะก็ดูดูกันไปค่ะ
ทางผู้ใหญ่เหรอคะมีแบบว่าเร่งๆไหมว่าเออ
ไม่มีค่ะมีนักข่าวนี่แหละค่ะ นักข่าวถามบ่อยมาก
เออตัวเองไม่มีลุ้นนะฮะแต่นักข่าวลุ้นกันให้ตั้งแต่คู่กันตั้งแต่จะคบกันละก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเรียกแฟนกัน
เพราะว่า ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่ยังไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนแล้วพากันไปเที่ยวพากันไปหาคุณพ่อและล่าสุดก็เนี่ยยอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วเนาะ
อืม ใช่นะครับผมก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มีข่าวดีแน่นอนนะแต่จะนานเหมือนกับที่ยืนยันว่ากว่าจะเป็นแฟนกันไหมเนี่ย
อืม เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปตอนนี้ให้น้องทำงานไปก่อนนะฮะอ่ะมาที่ข่าวเด็ดข่าวแซ่บอีกหนึ่งข่าวนะฮะเป็นเรื่องราวของไฮโซคนดังคุณชายอานันทวีปชยางกุลณอยุธยา
รอดู
เขาเข้าแจ้งความนะฮะเอาผิดกับคุณแชมป์จิรัตน์เพชรนันทวงศ์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามในกรณีที่บริษัท Selective Element จำกัดซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างจ่ายเงินไม่ครบตามสัญญาหลังจากที่บริษัทนี้จ้างให้คุณชายเนี่ยนะทำประชาสัมพันธ์งานคอนเสิร์ตใหญ่เขาดาวที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งคู่กรณีนี้ที่ชื่อว่าคุณแชมป์จิรัตน์เนี่ยเป็นพี่ชายของสาวน้ำหวานที่เพิ่งจะตกเป็นข่าวกับคุณจินสามีคุณหนิงปณิตาไป
อืม ใช่คุณชายบอกว่าไม่ได้เกาะกระแสนะครับแต่บังเอิญเพิ่งรวบรวมหลักฐานได้แล้วก็คู่กรณีเนี่ยบังเอิญก็เป็นพี่น้องกันด้วย
เออ แต่ในอินสตาแกรมของคุณชายอ่ะ
ว่า
เคยขึ้นภาพคนหน้าด้านด้วยนะ
คนนะ
เรื่องราวอันเนี้ย
อ๋อ
เออเคยขึ้นเคยขึ้นภาพเรื่องราวนี้ด้วยนะอ่ะไปติดตามคดีนี้กันว่าเขาจะยังไงกันฮะ
อ่ะไปฟังเสียง
แล้วเดี๋ยวออกมานะครับ แต่เชื่อไหมว่าคือจริง ๆ เราไม่ได้ทราบเรื่องหนิงเลย เราไม่ทราบเลยด้วยแล้วของชายเนี่ยจริงๆชายเตรียมมานานแล้ว เพราะว่าเรานั่งเราถามว่าเราให้เวลาเขาไหมเราให้เวลา เพราะด้วยความที่น้ำหวานโทรมาคุย แล้วก็เหมือนว่าโอเค เดี๋ยวเขาเขาดึงของชายไว้นะ จริง ๆ แล้วก็คือเขาดึงไว้นานว่าแบบเออเดี๋ยวแม่จะจ่ายเดี๋ยวทางนั้นทางนี้จะจ่ายอะไรเงี้ยเราก็โอเครอรอรอไปจนจริง ๆ แล้วก็คือสิ้นเดือนมกราไปแล้ว จนจนชายเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆดังนั้นเนี่ยชายก็เลยเริ่มปรึกษาทนาย ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้คืนนะครับ เพราะใจชายถามว่ามาตรงนี้เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมา เอาเงินหรือว่าจะมาได้เงินจากตรงนี้ ออกมาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบเรา เพราะว่าจริง ๆ แล้วว่าก่อนที่ชายจะเข้าไปทำงานเนี่ยในลักษณะ พี อาร์ เนี่ยกลายเป็นว่าพี่ๆ พี อาร์ เนี่ย เขาเขา สองเจ้าภายในหนึ่งเดือนน่ะ เปลี่ยนแล้วเราเป็นเจ้าที่สามคือแบบแจ็คพอตอะครับชายก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่าพี่เขาเตือนเราหรือว่าพี่เขาบอกเรา เพราะว่าเราคุยกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาพยายามหาเบอร์ชายแต่เขาหาติดต่อกันไม่ได้ ชายก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเผื่อว่าไม่มีใครกล้าออกมาเลย ไม่มีใครกล้าออกมาพูดตรงนี้ เขาก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ ก็คือบอกจะไม่ว่าจะไปทำอะไรทำอะไรต่อไปเนี่ยก็สามารถทำได้ใช่ไหมฮะฉันไม่อยากให้เกิดอย่างนี้เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกับใคร เพราะเราเราเจ็บแล้วอะเราโดนแล้วเรารู้แล้วว่า เอ้ย ตรงนี้มันไม่โอเค
อืมจ๋า
ใช่ใช่ไหม
นอกจากนี้นะคะยังมีการ <laughs> นอกจากนี้นะคะยังมีการพาผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายจากคอนเสิร์ตครั้งนี้คืออะไร
เออ
คือตอนแรกเนี่ยมีการโฆษณาไปว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีเอคอนมาร่วมงานเป็นศิลปินดังระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอถึงงานจริงๆเนี่ยก็ไม่มา ยังไม่พอนะครับ คนที่ซื้อบัตร วี ไอ พี ไปในงานนี้เนี่ยคือซื้อไปใบละแสนบาท
ครับ
กลับได้แค่เก้าอี้นั่งไม้หนึ่งตัว
อันนี้วีนนะฉันวีนตั้งแต่วันเริ่มงานเลยนะ
บัตรแพงมาก วี ไอ พี หนึ่งแสนบาทก็ไม่ไหวนะคุณ
ส่วนที่บอกตอนแรกนะครับบอกว่างานจะเริ่มบ่ายสามจะจบหกโมงเช้าที่ไหนได้นะฮะเริ่มงานตอนสี่ทุ่มไปจบเอาตีสามเออ
งาน อืม ใช่นะครับผมงานนี้ก็เตรียมที่จะเข้าไปพบร้องทุกข์กับสคบด้วยนะครับที่หลงโฆษณาชวนเชื่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมก็รอดูติดตามคดีต่อไปแล้วกัน แล้วก็วอนขอด้วยนะผู้ชมทางบ้านต่างๆเวลาจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตกับ
อืม
คนจัดท่านไหนที่ยังไม่ค่อยมีความชำนาญหรือไม่ค่อยน่าไว้ใจเนี่ย
ครับ
ระวังกันด้วยอืม
อืมเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพนะเอามาขายตั๋วคอนเสิร์ตตามอินเทอร์เน็ตอะแล้วบางคนก็หลงเชื่อแล้วก็ไปซื้อกันสุดท้าย
อ่า แล้วไงเข้าไม่ได้ดูไม่ได้เสียเงินอีก
ใช่ก็เสียเงินฟรีแต่ว่าโดนจับไปแล้วคนนั้นน่ะเออ
อืม ก็เป็นพี่ชายใช่ไหมคุณแชมป์จิรัตน์ที่
ใช่คุณแชมป์จีรัตน์
พี่ชายของคุณไฮโซน้ำหวานเนาะ
อืม
ที่มีข่าวกับจินกับหนิง
ต้องรอให้คุณแชมป์ออกมาพูดบ้างว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
รอให้ทั้งพี่ทั้งน้องพูดนะ
พูดคนละเรื่องจัดโต๊ะเดียวกันเพราะว่างานเดียวกันจะได้สื่อมันจะได้ไม่ต้องเดินสายเยอะ
ใช่ ไม่ต้องเหนื่อยมากเลย
เอาพี่แถลงก่อนเสร็จแล้วไปเรื่องของน้องต่อ
เออ
เออนะฮะแต่ว่าใช่ใช่ไหม
ง่ายๆ
ไปติดตามเรื่องราวของเราต่อไปนะฮะ
<laughs> หนังกันบ้างดีกว่าวันนี้วันพุธ
วันพุธ ใช่แล้วครับ
หนังลดครึ่งราคานะครับผมแต่ว่าวันพรุ่งนี้มีหนังใหม่เข้าเพียบเลยทีเดียวไปดูกันดีกว่าครับว่าสัปดาห์นี้มีหนังเรื่องอะไรน่าดูกันบ้างฮะ
กลับมาอีกครั้งสำหรับช่วงเวลาสบายๆที่เราคัดสรรหนังดีหนังเด่นเข้าใหม่ประจำสัปดาห์มาฝากคอหนังกันครับ ประเดิมเรื่องแรกเอาใจคอหนังที่มีความทรงจำวัยเด็กกับนิทานอมตะอย่างเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กับหนังแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องใหม่ล่าสุดฝีมือการกำกับของไบรอันซิงเกอร์อย่างแจ็ค The Giant Slayer ที่กว่าจะได้นิโคลัสโฮลมารับบทนำเป็นแจ็คในเรื่องก็ต้องคัดกันแล้วคัดกันอีกจนหืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน โดยแจ็ค The Giant Slayer เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในดินแดนที่แสนสงบสุขมาแสนนานที่บ้านของแจ็คเด็กหนุ่มชาวนาซึ่งได้รับสืบทอดถั่ววิเศษ อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อถั่วโดนน้ำทำให้บ้านซึ่งมีเจ้าหญิงอิซาเบลล่าติดอยู่ในนั้นถูกต้นถั่วซึ่งกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งบ้านทั้งเจ้าหญิงลอยติดขึ้นไปสูงเทียมฟ้าจนถึงดินแดนของยักษ์เป็นหน้าที่ของแจ็คที่ต้องปีนต้นถั่วขึ้นไปเข้าสู่ดินแดนที่ไม่มีใครอยากติดตามไปด้วยเพื่อช่วยเจ้าหญิงกลับมาให้ได้ก่อนที่พวกยักษ์จะปลิดชีพไป แต่ถ้าอยากฮากันหลุดโลกแล้วล่ะก็แนะนำให้เลือกหนังคอมเมดี้สืบสวนเรื่องแกมบิทหนังโจรกรรมจากมันสมองของอีธานโคเอนและโจเอลโคเอนสองผู้กำกับที่มีผลงานขึ้นหิ้งคว้ามาแล้วถึงแปดรางวัลออสการ์นำแสดงโดยสองนักแสดงคุณภาพอย่างโคลินเฟิร์สที่เพิ่งได้รับรางวัลออสการ์จาก The King's Speech สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมและแคมรอน ดิอาสที่มีผลงานฮิตมากมาย โดยแกมบิทเล่าเรื่องราวของแฮร์รี่ดีนผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ที่วางแผนแก้แค้นไลโอเนลเจ้านายสุดเพี้ยนของเขาที่เป็นผู้ชายที่รวยที่สุดในสหราชอาณาจักรโดยการขายภาพวาดปลอมของโมเน่ให้กับไลโอเนลแต่เขาก็ต้องพึ่งจิ๊กซอว์ตัวสำคัญอย่างพีเจสาวเท็กซัส ที่ต้องปลอมเป็นเหลนของคุณยายที่เป็นเจ้าของรูปการชิงไหวชิงพริบครั้งนี้จะมีบทสรุปอย่างไรคงต้องร่วมลุ้นร่วมฮากันได้ในโรงภาพยนตร์ ทางโซนหนังเอเชียมีน่าสนใจอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกส่งตรงจากแดนอาทิตย์อุทัยกับความดราม่ากระชากต่อมน้ำตากับ Chronicle of My Mother กราบหัวใจแม่แด่หัวใจรัก ซึ่งสร้างมาจากหนังสือชีวประวัติของยาสุชิอิโนะอุเอะที่เนื้อหาพูดถึงความสัมพันธ์ที่ไม่สู้จะลงรอยกันนักระหว่างเขาและแม่ เนื่องจากแม่เคยมอบความทรงจำอันเลวร้ายให้กับเขาไว้ตอนที่เขายังเป็นเด็ก โดยเรื่องนี้ได้โคจิ ยาคุโช มารับบทตัวเอกของเรื่อง เป็นนักเขียนที่ฝืนใจมาดูแลแม่ซึ่งแก่ชรามากแล้ว กับความรู้สึกลึกๆที่คิดว่าแม่ทอดทิ้งมาตลอด และเขาก็ไม่เคยรักแม่เลย เข้าฉายเฉพาะโรงภาพยนตร์ House อาร์ ซี เอ และ Apex สยามสแควร์เท่านั้น ทางเกาหลีใต้ไม่น้อยหน้าอาศัยกระแสหนังรักวัยรุ่นข้ามสายพันธุ์อย่าง Twilight เล่าเรื่องราวโรแมนติกแฟนตาซีผ่านมนุษย์หมาป่า A Werewolf Boy ชายหนุ่มที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงถึง สี่สิบหก องศา ไม่สามารถระบุกรุ๊ปเลือดได้ เขาคือมนุษย์หมาป่าแสนดุร้ายที่ไม่คิดว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ กับโชคชะตาที่ทำให้เขาตกหลุมรักหญิงสาวแปลกหน้า ที่สอนให้เขารู้จักวิธีการรอ การกิน การใส่เสื้อผ้า วิธีการอ่านและเขียนหนังสือ วิธีการดำเนินชีวิตให้เขาในหลาย ๆ อย่าง นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กสาวเปิดใจให้กับความรักที่มนุษย์หมาป่าหยิบยื่นให้ ความรักต่างสายพันธุ์ในครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ ต้องไปร่วมลุ้นกับซงจุงกิและปาร์คโบยองได้ใน A Werewolf Boy หลากหลายรสชาติมากมายอารมณ์มาให้ได้เลือกสรรกันแล้วสำหรับวันนี้ ครั้งหน้าเราจะนำภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่องไหนมาบอกต่อกันนั้น รอติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดิมครับ
โอ้โห หนังแต่ละเรื่องก็น่าดูทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของฮอลลีวูดเอง รวมถึงโซนเอเชียบ้านเราด้วยก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะฮะ ใครชอบหนังแนวไหนก็ไปชมกัน
ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วติดตามช่วงต่อไปของเรากับช่วงของหลุดคิว คิวนะฮะ วันนี้เป็นเรื่องราวของพระเอกช่องเจ็ดสีคุณออฟชนะพลเขาจะมาหลุดคิวอะไรให้กับคุณผู้ชมดูไปดูกันฮะ
ขั้นถึงขั้นโดบ
นี่ โดบเครื่องดื่มชูกำลังในกองละครเรื่องของโทนนะฮะที่วันนี้เขามีฉากสำคัญกันก็ไม่รู้ว่ากองนี้เขาใช้งานนักแสดงหนักขนาดไหน
การเขย่าเนี่ยมันช่วยให้น้ำมันไหลลงกระเพาะได้ดีขึ้นเหรอวะ
ไม่บางทีแบบหยดน้ำสองสามหยดบางทีเราก็เสียดายไง
เสียดาย อร่อย
เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์มันแพงมากขึ้น
อืมก็เลยเขย่าแล้วก็กินกินกิน
อืม แต่เห็นศิลปินดาราเขาดื่มกินกันเยอะนะเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยอาจจะช่วยได้มั้ง
ช่วยได้เราเราช่วยได้ตลอดเวลาแบบแพงกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่
จริงป่ะ หรอเราไม่รู้บางคนดื่มเรานึกว่าพี่พี่สิบสิบล้อเขาดื่มกัน
เออ เฮ้ยช่วยได้ฟินเลยแหละ
อืม
แทนกันได้
จริงเหรอเดี๋ยวจะลงไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นบ้าง
นะครับเพื่อคุณกินตอนนี้คุณไม่หลับเลยจริงๆแน่นอน
ใช่ป่ะแล้วฉันก็จะคึก คือแล้วฉันก็หาที่ลงไม่ได้ฉันก็ตะกายข้างสระบ้าง
<laughs>
ปีนไปนะฮะ
เออ
อ่ะอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมติดตามเราผ่านทางโลกออนไลน์ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram ชื่อเดียวกันนะฮะ
ทาง Twitter ทาง Instagram
แอท อี เอ็น ที ขีดล่าง เอ็น ที วี ทาง Twitter เนี่ยก็ติดแท็ก Nation บันเทิงเพื่อที่คุณนะฮะไม่ได้ตามทั้งวันใช่ป่ะว่างๆก็กดเข้าไปที่ Nation บันเทิงปุ๊บคุณก็จะได้อ่านข่าวบันเทิงย้อนหลังได้ตลอดเวลา
ใช่นะครับผมจากนักข่าวของพวกเราจากทีมข่าวของพวกเรานั่นเองนะครับรวมถึงทาง
อืม
Facebook เข้าไปกดไลค์กันได้ด้วยนะครับที่ เอ็น ที วี Entertain นั่นเองนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เนชั่นแชนแนล ดอท คอม ดูพวกเราย้อนหลังกันได้ด้วย
ใช่หลายคนถามว่าดูย้อนหลังได้ยังไงก็อย่างที่น้องนัทบอกไปดูกันไปเลยฮะดูกันให้ฉ่ำแฉะกันไปเลย
ติชมเข้ามาได้ด้วยนะจ๊ะ
ฉ่ำแฉะไปถึงเสียงหัวเราะ
ถูกต้องติชมพวกเรามาได้ด้วยนะครับไม่ชอบพี่เค้กยังไงไม่ชอบผมยังไงนะครับผมแก้กันได้นะฮะ
อ๋อ ใช่ แต่ส่วนมากชมบ้างก็ได้นะฮะ
แต่ชมมันเป็นกำลังใจเนาะ
อ่ะ นิดนึงฝากข่าวของอ้ำนิดนึงแล้วกันหลังเรื่องของคุณอ้ำนี่เขาบอกไว้ว่าเรื่องของการต่อสัญญาแล้วก็เขาบอกว่าสัญญาเขาว่าปีนี้จะหมดปีนี้แต่ว่าจะไปช่องสามหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้
จ้ะ อืม อืม อ่ะแล้วไม่ไม่เล่าแต่ข่าวอ้ำ
นั่นสิทำไมจะไม่พูด เอาวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
อ่ะลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ฮะ